สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ใกล้แล้วครับใกล้ฮอดหน้างานแล้วครับ
หามาดีป่ะ
ยังเอาครับ
ยังเอาครับผม กูย่างยังวนกูวนสองรอบอ่ะ กูมาฮอดละกูมาฮอดรถก่อนล่ะ
เป็นภาพมาเดินแบบนะครับ ผมขับรถกับเมียละ เดินแบบเดินลัดไปนู่นเลยนะครับ อ้าว
รับผัวมาเลยบอกไอ้มี่นะผัวไปน้ำ
เอา
บอกไอ้มี่นะผัวไปน้ำ
เล่นเสือครับเล่นเสือมาเหรอ พี่น้อง วันนี้เราพักแรมอยู่ที่บ้าน หนองไม้งามนะครับโรงเรียนหนองไม้งาม2อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เปอร์นะครับ ระยะทาง460กิโลถ้วนนะครับ460.2เนาะ พี่น้อง ตอนนี้วิ่งไปแล้ว459นะครับพี่น้อง เลี้ยวใส่อะ เมื่อกี้มาเลย เมื่อกี้กับท่านมา
กินแล้วอะไรใช่
เดี๋ยวเลยใส่ บอกมันนี่ไปแล้วซุ่มเดนเซอร์เลย ครับพี่น้องมาหอดโอ้ยอันนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับเรายังไม่ถึงหน้างานแล้วครับ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้แล้วครับ 18 นาฬิกายังไม่ถึงหน้างานเลย เดี๋ยวนี้บ่
เดี๋ยวใส่
โอ้โหมันเนี่ยยี่บ้านนี่ ไม่งามบ้านนี่ครับพี่น้อง เราระวังแต่สายฟงสายไฟนะครับ เกือบมันในยางทั้งสองเลยทั้งสามเลยครับ <laughs> โอ้
ให้เอาไปกิน บ่แม่น ใส่ดิน มันจะเส้นต่ำๆเนี่ย
โอ้มาหอดกินเบียร์มาแล้ว นะ
เข้าใส่เขาเพิ่งเขา
พูดทำไมจ้อยมัน ว่าโอ้รุ่นพี่หอดละคน ไฟอ้วนโอ้ยว่าตัว ฮ่าฮ่ามากินน้ำกัน พี่น้อง ไม่งานนะครับ บัตร120 บาทนะครับสำหรับงานพรุ่งนี้นะครับรายได้สมทบทุน มุงหลังคาโดมนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ สมทบทุนหลังคาโดมนะครับโอ้มึง
โรงเรียน โอ้โห
อื ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง โอ้ ร้านค้าร้านขายเต็มเลยล่ะครับ เต็มแล้ว อันนี้เขาเตรียมงานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เบ็ดท่านให้เตรียมแล้ว เออ มาแล้ว มาแล้ว จะก็หัวไข่มา มา <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มาตั้งแต่เช้าผลของก็ฮอด นะครับพี่น้อง มาถึงหน้างานนะครับ ตอนนี้ 18:13 นาทีนะครับ เข้าสู่โรงเรียนนะครับ 18:13 นาที
เขาทางนี้บอกไม่บาท
นี่แม่งร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
จะเสียบ
จะได้เมาอยู่ ครับพี่น้องถึงแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า